สวัสดีครับ พบกับ dtac Buddy อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนำ contact จาก Outlook ไปยังเครื่อง Samsung Galaxy SIII มาเริ่มกันเลยนะครับ ใน Outlook ถ้าเรามีรายชื่อ Contact อยู่แล้ว เราจะย้ายไปยัง Samsung เอสสาม โดยผ่านโปรแกรม Samsung Kies Air นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้จะต้องทำการดาวน์โหลดเข้ามาจากเว็บไซต์ของ Samsung แล้วก็ทำการลงโปรแกรมที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ครับหลังจากลงโปรแกรมของ Samsung แล้ว ทีนี้มาดูขั้นตอนการ ย้ายรายชื่อ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่า Sync Contact นั่นเอง ครับเปิดโปรแกรมของ Samsung Kies Air ขึ้นมา แล้วก็ทำการต่อสาย ระหว่าง Samsung Galaxy S3 เข้ากับคอมพิวเตอร์ นะครับหลังจากที่คอมพิวเตอร์มองเห็นตัวเครื่อง Samsung Galaxy S3 ด้านซ้าย จะมีชื่อของ Samsung Galaxy S3 ขึ้นมาตรงอุปกรณ์เชื่อมต่อ นะครับหลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ ตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S3 ด้านขวาตรงโปรแกรมให้เลือกหัวข้อคำว่า Sync นะครับหลังจากเลือก Sync เสร็จแล้วให้เลือกที่คำว่ารายชื่อ ซึ่งในหัวข้อ Sync ตัวนี้สามารถจะ Sync ในส่วนของข้อมูลอื่นได้ด้วยเช่น รายชื่อ Calendar ปฏิทิน หรือว่า ตารางนัดหมายต่างๆนะครับตรงนี้ เราจะสาธิตในส่วนของรายชื่อ ให้เลือกเป็นรายชื่อ แล้วก็เลือกคำว่า Sync นะครับ ตัวโปรแกรมจะทำการ Sync และจะทำการโอนย้ายรายชื่อจาก Contact ไปที่เครื่อง Samsung Galaxy S3 ครับหลังจาก Sync สำเร็จแล้วที่เครื่อง Samsung Galaxy S3 ของเราก็จะมีรายชื่อจาก Outlook เข้ามาที่ตัวเครื่อง Samsung Galaxy S3 นี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการย้าย Contact หรือว่านำรายชื่อจาก Contact ใน Outlook ไปยังเครื่อง Samsung Galaxy S3 ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ คุณเองก็ทำได้ ติดตาม dtac Buddy ได้ใหม่ทาง dtac feel goood channel ครับ สวัสดีครับ